ล่าสุดรีทวีตการช่วยเหลือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนพิการการรีทวีตนะคะ
การอะไรนะครับ อ๋อครับ
ค่ะข้อความการช่วยเหลือน้องๆกับคนตาบอดอะไรแบบเนี้ยค่ะมาโดยตลอดเลยจริงๆมันทำมาต่อเนื่องยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ เอาจริงแล้วเนี่ยครับเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าเป็นเรื่อง พื้นฐานเนาะ
อืม
ของความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับดังนั้นนะผู้พิการไม่ว่าจะเป็นพิการด้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็ย่อมที่จะมีสิทธิ์ต่างๆให้เหมือนกับบุคคลทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในสิ่งที่ผมเคยประสบมาหมายถึงว่าเคยเจอนะครับแล้วก็เคยมีโอกาสได้คลุกคลีรู้จักกันและอื่นๆอีกมากมายเลยครับก็เลยทำให้เรารู้ถึงปัญหาต่างๆเหล่านี้ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่า ผมเองหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะสามารถช่วยได้นะครับเราก็อาจช่วยได้ในสิ่งที่เรารู้จักกันหรือว่าที่เราใกล้ชิดกันแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากกว่านี้เนี่ยก็คือว่า สังคมพื้นฐานทาง สวัสดิการของเขาเนี่ยครับมันจะต้องดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมักจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้น มันจะต้องทำให้ยกระดับนะครับทำให้พื้นฐาน ในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นมาตรฐาน
อืม
นะครับ
ตัวพี่ติ๊กเองให้ความสำคัญมากเลยกับเรื่องของผู้พิการใดๆอะไรอย่างเงี้ยการช่วยเหลือ
ก็แน่นอนครับผมว่า
แล้วกี่ปีแล้วคะ
ก็ หลายปีแล้วนะครับกี่ปีผมอาจจะจำไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานคือไม่ใช่ว่าแบบแค่ผู้พิการอย่างเดียวนะครับรวมถึงตัวเราเองรวมถึงตัวของทุกๆคนเนี่ยนะครับพอเวลาเราไปใช้ระบบสาธารณะต่างๆนะครับ
อืม
มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องบอกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วหรือยัง
ค่ะ
คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครมันหมายถึงในจังหวัดอื่นๆทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย คือเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้
อย่างเช่นฟุตบาทคนพิการแบบเดินได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แน่นอนครับ ทั้งฟุตบาททางเท้านะครับทางเท้าซึ่งเป็นทุกอย่างยกเว้นทางเท้าให้คนเดินนะครับแล้วก็ระบบการใช้สาธารณะต่างๆการขนส่งสาธารณะการเดินทางและอื่นๆมากมายครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็รีทวีตตลอดการใช้โซเชียลมันช่วยสังคมยังไงบ้างคะสำหรับติ๊กเอง
ก็ผมว่า มันก็เหมือนกับ สามารถเหมือนกับเป็นดาบสองคมนะครับแล้วก็เราก็นำสิ่งดีๆที่สามารถเชื่อมโยงได้นะครับแล้วก็
เชื่อมโยง
มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ใครมีอะไร
อืม
อยากจะพูดอยากจะคุย อยากจะสื่อสารกันผมว่าเราสามารถที่จะใช้ สื่อโซเชียลออนไลน์ส่วนตัวเนี่ยสามารถที่จะส่งข่าวต่างๆเหล่านี้ได้
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ ในเรื่องของอะไรมากกว่าผมว่าอันนี้เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพียงแต่ว่า เราทำในสิ่งนั้นแล้วเนี่ยเราก็คิดว่า เราจะยอมรับใน feedback กลับมาหรือเปล่า
อืม
เห็นว่าก่อนหน้านี้พี่ติ๊กไม่เล่นเลยแต่ว่าช่วงหลังก็คือเหมือนเล่นคล่องขึ้นเนาะพี่ติ๊ก่
เออ ใช
เล่นบ่อยขึ้น
ก็นิดหน่อยครับก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปจากเมื่อก่อนคือไม่เล่นเลยก็ค่อยมาเล่นบ้างเล่นน้อยลงแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคือโลกมันเปลี่ยนไปอะครับ เราก็ตอนนี้สื่อสารต่างๆเนี่ยมันมีทุกอย่าง Facebook IG Twitter
คือเล่นทุกอย่างครบแล้ว
Page
เล่นทุกอย่างแล้วแพลตฟอร์ม
ยกเว้นเฟซ
สมัครเทรดหรือยังคะ
ยังไม่มีเทรดนะครับ ครับ
<laughs> ค่ะจริงๆล่าสุดมันเหมือนกับว่าอีลอนมัสก์ก็ขายติ๊กสีฟ้าเหมือนของพี่ติ๊กก็แบบว่ายังไม่ได้ซื้อติ๊กสีฟ้าเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
ทำไมเอ่ย
ยังซื้อไม่เป็น
<laughs> อ๋อจริงๆคือเหตุผลคือซื้อไม่เป็น
ใช่ฮะ
จริงๆมันพี่ติ๊กคิดว่าคนดังคนมีชื่อเสียงมันสำคัญไหมคะที่ไม่ต้องมีติ๊กสีฟ้าแบบ
คือผมว่านั่นก็แปลว่าเราก็สามารถที่จะบ่งบอกในความเป็นตัวตนได้ว่าคนนี้คือถูกต้องแน่นอนผมว่าก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เท่าที่ทราบมาก็จะมีในเรื่องของ condition ที่จะสามารถเพิ่มเติมได้ในเรื่องของ การที่เราจะพิมพ์ตัวหนังสือได้ มากขึ้นใช่ไหมครับบางทีแล้ว
ค่ะ
เราก็ทราบอยู่แล้วว่าบางทีแล้วในช่วงที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมันมีข้อความที่จำกัดตัวอักษร
อ่าอ่าอ่า
ดังนั้นพอติ๊กสีฟ้าไป
มันก็เยอะขึ้น
ก็จะเยอะขึ้น
อืมมองเห็นก็เยอะขึ้นด้วยพี่ติ๊ก
อันนี้ติ๊กก็ไม่แน่ใจครับต้องศึกษาอีกครับ
อ่าค่ะพี่ติ๊ก
ที่ค่ะเห็นเพิ่งครบรอบ 14 ปีไปอะค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย
รอบแต่งงาน14 ปี
เอ้า
เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับเราก็เป็นวันปกติทั่วๆไป ไม่เคยมีเวลาไม่เคยมีวันที่แบบจะหวือหวาหรือพิเศษอะไรครับ
ค่ะ
ก็เป็นปกติครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วัน พิเศษต่างๆวันหยุดวันเกิดผมเองก็ไม่ได้เคยแบบ เราต้องแบบ
โฟกัส
ใช่โฟกัสเรื่องนี้
ค่ะจริง
celebrate อะไรไหมคะมีแบบ ของขวัญมีอะไรอย่างงี้ให้กันไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีครับมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันก็พอแล้วครับ
อ่าจริงๆจริงๆมีอะไรที่แบบเป็น plan ของ14 ปีของครอบครัวไปเที่ยวหรืออะไรไหมคะไปอะไรที่พิเศษมากอะไรเงี้ย
ไปทานข้าว
ไม่มีอะไรพิเศษมากค่ะ
<laughs> ถ้าถามค่ะ
หรือว่าจะมี
แบบเออจะมี baby คนใหม่ไหมคะเพิ่ม
สาว
ผมคิดว่าพอแล้วค่ะ
อ่า
ปิดอู่แล้วใช่ไหมคะปิดอู่แล้ว
อ่า ค่ะ
คิดว่าพอแล้ว <laughs> คิดว่าพอแล้วครับ
จริงๆหลายคนก็ลุ้นว่าจะมี baby แบบทายาทแบบหญิงเด็กน้อยผู้หญิงสักคน
เอ่อ พอแล้วค่ะพอแล้ว
เพราะเหตุผลอะไรที่พี่ติ๊กคิดว่าสองคนก็พอแล้ว
ก็ผมว่า ผมว่า อาจจะไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับแต่ว่าเราแค่ มันอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องความรู้สึกเรื่องความสามารถที่เราจะสามารถที่จะดูแลเขาได้อย่างเงี้ยครับเราก็คิดว่า
ค่ะ
พอแล้วล่ะ
นี่ค่ะเคล็ดลับการอยู่กับภรรยา 14 ปี อะไรที่ทำให้แบบยืดยาว อะไรที่ทำให้แบบยังดูแลกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะฮะ เราไม่ทะเลาะกัน มีเหตุผลซึ่งกันและกัน นะครับแล้วก็ ผมว่ามันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแต่ว่าผมเป็นแบบนี้ครับเรามีอะไรเราก็จะคุยกันอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็จะใจเย็น แล้วยิ่งเราแบบ เราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราก็ต้องยิ่งมีเหตุผลมากขึ้นมองอะไรให้มันมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันต้องแบบมันอาจจะมีหลายชั้นที่มันซ้ำซ้อนที่มันค่อนข้างซับซ้อน
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องที่จะพยายามที่จะแก้ปัญหาความซับซ้อนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยในทีละขั้นนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องไม่ทะเลาะกัน
อ่า
งอนสุดกี่วันคะงอนกันสุดกี่วันคะกับภรรยา ความนานอะไรอย่างเงี้ย
แทบไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มี เป็นชีวิตผมปกติเรียบง่าย
แบ่งเวลาแบบยังไงบ้างคะพี่ติ๊กงานครอบครัว balance ยังไงคะ
ก็ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวในการ balance นะครับ แต่ก็พยายามผมจะคิดไว้อย่างนี้เสมอว่าเราจะใช้เวลาที่เรามีน้อยๆเนี่ยทำให้เวลานั้นเป็นเวลาที่มีคุณภาพมากกว่า อาจจะไม่ได้เป็นจะต้องใช้เวลาเยอะ เราใช้เวลาน้อยแต่มีคุณภาพ
พี่ติ๊กค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ติดตามชมนะครับ Mission Impossible
พิเศษนะคะอินเสิร์ตภายหลัง
<laughs>